สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้จันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ Gold Around ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับสามารถติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำโดนเทแรงเลยนะครับหลุด สามพันสองร้อย ดอลลาร์ลงไปทดสอบแถว สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์แต่ก็ยังดีว่าเมื่อวันศุกร์ก็สามารถมาปิดตลาดเหนือ สามพันสองร้อย ดอลลาร์ได้นะครับก่อนช่วงเช้าวันนี้จะเปิดแก็บกระโดดขึ้นไปแรงเลยนะครับแต่ต้องมาดูว่าจะสามารถยืนเหนือ สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้หรือไม่เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับมาดูแนวโน้มทิศทางราคาทองคำในช่วงหลังจากนี้เลยครับว่าจะไปยังไงกันต่อแล้วเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณวรุตเลยครับ
แล้วคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
ทองคำเปิดตลาดเปิดแก็ปขึ้นมาแรงนะคุณวรุตไม่ทราบมาจากอะไรพอจะทราบเหตุผลไหมครับ
ทองคำเหมือนได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ
ครับ
หลังจาก Moody Investor and Service เนี่ย downgrade ตัวพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐนะครับ ก็
อืม
ความกังวลเกี่ยวกับหนี้สาธารณะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สามสิบหก ล้านล้านดอลลาร์ แล้วก็หนี้ต่อ
อืม
จี ดี พี เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ Moody downgrade จากเอ่อ Triple A เหลือ Double A นะครับ
อืม
ภาพดังกล่าวก็สะท้อนความเสี่ยงครับในการถือครองพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐครับ
อืม อืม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 แล้ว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 แนวโน้มมันจะ สัปดาห์นี้มองอย่างไรครับเราจะไปต่อไหมครับหรือจะยังพักตัวลงต่อ
มองว่าน่าจะเป็นการแกว่งตัวในกรอบในทิศทางไซด์เวย์มากกว่าครับ เพราะว่าเราดูภาพทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีความผันผวนลงแรงนะครับ
อืม ครับ
แต่การเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับของราคาเนี่ยก็แรง อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยจุดวัดเลยนะครับ
อืม
อยู่ที่ระดับ สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
ระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นจุดที่เอ่อทองคำหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาทิ้งลงไป
ครับ
สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เด้งกลับ
อืม
ขึ้นมา สามพันสองร้อยห้าสิบ
อืม
ก็คือเป็นไฮของวันศุกร์นะครับ
ครับ
แล้วเมื่อเช้าเนี่ย ข่าวเกี่ยวกับการ downgrade พันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐ
อืม
ทำให้ทองชนระดับ สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาทองยังไม่ breakout หรือยังไม่ผ่านระดับดังกล่าว ก็อาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาในระยะสั้นนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา สามารถทรงตัวหรือรักษาระดับเอาไว้ได้ ก็มีลุ้นที่จะเห็นทองคำเปลี่ยนจากรูปแบบ sideway ไปเป็น sideway up หรือมีโอกาสขยับตัวขึ้นต่อได้เหมือนกัน
อืม
เอ่อ ต้องบอกว่าข่าว Moody downgrade พันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐดูเผินๆ เหมือนจะเป็นปัจจัยบวกกับทองคำอย่างเดียวนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราดูในเชิงลึกลงไปเนี่ย เราพบว่าการที่พันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐถูกลดความน่าเชื่อถือลง จะทำให้ความต้องการพันธบัตรลดลงตามไปด้วยนะครับ
อืม
พอความต้องการพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐลดลงเนี่ย ส่งผลให้ ตัว บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนของการถือครองพันธบัตรต้องเพิ่มขึ้น
อืม
ก็พูดง่ายๆว่าความไม่ต้องการคนไม่สนใจถือพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐและ
อืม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  อืม
รัฐบาลกลางสหรัฐต้องเสนอผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยที่มันเพิ่มขึ้นครับทำให้ดอกเบี้ยในตลาดพันธบัตรขยับขึ้นตามไปด้วย ทั้งนี้เนี่ยพอเราไปดูพฤติกรรมของ
อืม
bond yield ในตลาดพันธบัตรหรือ bond yield สิบปีนะครับ
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ สี่จุดสามเก้า เช้าวันนี้ bond yield พุ่งมาที่ระดับ สี่จุดห้าหนึ่ง สี่จุดห้าสอง
อืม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 
นะครับ ก็เลยทำให้พอทองคำเหวี่ยงขึ้นไป ก็มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับ
อืมก็คือเป็นการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นเพื่อจูงใจว่างั้นเถอะถูกไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็พอดอกเบี้ยขึ้นทองก็เลยถูกขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมาครับ
โอ้ อย่างนี้กลยุทธ์การลงทุน วาย แอล จี แนะนำยังไงดีครับ
วันนี้เนี่ยเราเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งในกรอบนะครับ อย่างไรก็ตามทองคำมีความผันผวนมากนะครับ
อืม
ถ้าใครยังไม่มีทองคำทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา แล้วไม่หลุดแนวรับ สามพันสองร้อย สามพันหนึ่งร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นทองไทย ห้าหมื่นสี่ร้อย สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ
อือฮึ
แนะนำใช้โซนแนวรับดังกล่าวเข้าซื้อครับ
ครับ
แต่ถ้าหลุดเนี่ยอาจจะไปรอดูใกล้ๆ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
ซึ่งเป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมา ทองไทยเนี่ยก็ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยคำนวณจากอัตราแลกเปลี่ยน สามสิบสาม บาท ยี่สิบสาม สตางค์
อืม
พอดีสภาพัฒน์เมื่อเช้านี้เปิดเผยตัว จี ดี พี ประจำไตรมาสหนึ่งนะครับ
อืม
ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ระดับ
ครับ
เอ่อ สามจุดหนึ่ง ตลาดคาดการณ์ สองจุดเก้า ครับ
ครับ
ก็เลยทำให้บาทเนี่ยมีภาพของการแข็งค่า
แข็งค่าอืมอืม
เล็กน้อยนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าทองคำขยับและปรับตัวขึ้น สามสองห้าศูนย์ แนวต้านที่เป็นไฮของวันนี้ไฮของวันศุกร์นะครับ
ครับ อืม
ต้องผ่านให้ได้ ถ้าผ่านไม่ได้อาจจะมีแรงขายสลับกลับลงมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
แนวรับ เอ่อ คิดเป็นทองไทยแนวต้าน ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำครับ
ครับอือฮึ
กรณีผ่านได้มองว่าทองอาจจะไม่ได้ขยับหรือขึ้นไปร้อนแรงเหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เพราะว่าสถานการณ์สงครามการค้าอาจจะไม่ได้มีภาพของความรุนแรงมากนัก แนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดปีนี้เนี่ยเขาประเมินกันเพียงแค่
อืม
สอง ครั้ง ลดลงมาจาก
ครับ
สาม ครั้ง สี่ ครั้งในช่วงก่อนหน้านะครับ
อืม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 
เราก็เลยมองว่าแนวต้านถัดไปเนี่ยจะอยู่ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
ทองไทยก็คิดประมาณ ห้าหมื่นหนึ่ง พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ
ก็ยังคงผันผวนแรงนะครับช่วงนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ก็ยังพอที่จะซื้อที่กรอบด้านล่าง แล้วก็ไปขายที่กรอบด้านบนได้อยู่ครับ
อ่าขายข้างบนได้ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังการลงทุนพอสมควรนะคุณพุทธนะการเหวี่ยงขนาดนี้น่ากลัวพอสมควรเลยทีเดียว
อ่า อ่าใช่ครับ ต้องบอกว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์สงครามการค้า
ครับ
การปรับลดอันดับเครดิต หรืออันดับความน่าเชื่อถือพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐนะครับ
ครับ
ก็มีข่าวที่เป็นปัจจัยพื้นฐานออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดตลอดครับ
อืมโอเคขอบพระคุณมากครับคุณรุตครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ Gold Around ในวันนี้นะครับเมื่อเช้าทองคำเปิด gap ขึ้นมาเพราะว่ามูดี้เนี่ยได้ไปลดเกรดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับทำให้ทองคำก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีต้องยืน สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้ซึ่งจะยืนยันแนวโน้มขาขึ้นที่ดูดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้ายังยืนตรงนั้นไม่ได้มีโอกาสลงมาทดสอบข้างล่างต่อนะครับสัปดาห์นี้ยังคงต้องติดตามเรื่องสงครามการค้าสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ต่อนะครับความคืบหน้าทั้งสองส่วนนี้ก็ยังเป็นปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญสำหรับราคาทองคำส่วนทองไทยเองยังขยับไม่ค่อยมากนะครับเช้านี้สภาพัฒน์เปิดตัวเลข จี ดี พี ก็ออกมาดีทำให้เงินบาทแข็งค่าแม้ว่า gold spot จะดีดทองคำไทยก็ยังไปไม่ไหนนะครับเกาะอยู่แถวประมาณสัก ห้าหมื่นห้าร้อย ห้าหมื่นหกร้อย บาทแถวๆนี้นะครับแต่ว่าก็หลายๆค่ายก็ยังมองว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อนะครับทองไทยก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นี่คือข้อมูลที่กัวเราหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจพิงมาด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ